ผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนคือเก่าล่ะ มา ซ่อมมาไปพี่น้อง ยามค่ำๆครับผม ไป ครับ <coughs> ใบมันเปิดพี่น้อง มันซ่อมผ้าใบซอยกันครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้นสาวเจน Channel คือเก่าแล้วพี่น้องเนี่ย มันเปิดครับผมมันหนาวพี่น้อง อากาศมันเย็นครับผมเนี่ย มันหนาวก็เลยจะมาเฮ็ด เอาผ้าใบมาปิดครับผม นี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้ ก็สิไปเอาผ้าใบตัวไปเนี่ย ไปเอาผ้าใบได้ไปเนี่ยโอ้ย หมูไผวะ เอาผ้าใบครับผม ทักทายยามแลงนะพี่น้องเด้อ ของวันที่13ครับผม ไปเบิ่งกัน ดึงผ้าใบขึ้นคล้อง มาใส่บ่เนี่ย มาใส่ ฮะมาใส่ ออกใช่ไหม
ร้อนบ่เป็นหยังหรอก
เสียงผู้ใด
อ้าวเบิกแล้ว
บักทูยบเบอร์ไง
เธออยู่
เอามาเติมลูกเอามาเติมลูก
พ่อน้องมึงเอ้ย
เติมไหนมึงจะขึ้นบนอยู่
เติมยังมีแต่เหล้าขาวเนี่ย
เออมันเติมยังอะไรด้วยมันเป็นยังไง
มันกินแล้วมันหัดแล้วมือ
มึงจะขึ้นบนอยู่มึงจะเติมตกตุ่มลงมางานเข้าเยอะ เอามาให้กูพี่เติมมา
อันนี้โมเมนต์เราเจ้าภาพเนี่ย
กินไรบ่ได้มึง เมา
ต้น โมเมนต์เราเจ้าภาพเนี่ย
แล้วไป
เรากูนี่เนาะ
โอ้ตายแล้ว
ถึงซี่ถึงโจกดักอ่ะ
นี่ใส่
โอ้ธรรมดา
เรามากินซุ่มซี่ซุ่มห้าแล้วอยู่ในหลังนะกินเล่นกินหัวบ่ได้
เอา ซื้อเนาะ
เบิ่งเลย
โอ้ ซื้อเอากระตังอย่าไปกินตุ๊กจีนให้มันหมุมมันพ้นไปกว่าแม่นบ่
เออ
มุมเด้อกูซื้อ6 ขวดแล้วนี่
บ่น้ำมาม่ามีอยู่
มีอยู่ติ
บ่เอา
เราเหลือไว้ให้อยู่แล้ววะ
เออบ่เป็นหยัง
หลัง
เจ้าเฮ่ให้อยู่อ้ยาวะตัวกันตัวนี้วะ
<laughs>
ได้อยู่ติ
เอาไหม
ตัวกันว่าหมดแล้วหมดแล้วฮันว่านะ
เอาไหมเอาแม่ลังนึงไง เอาไหมเอาแม่ลังนึงไง
บ่เดี๋ยวรุ่นค่อยไปเอา
เดี๋ยวลุงค่อยไปเอา
จ่ายเงินก่อน
เออ
เอามาพูดละลังรถ
บ่แล้วกูเอาไว้กินจุดจีนนี่เดียว
เดี๋ยว
ข้าบอกเพิงเขาอีแล้วมาเด่น
ใกล้ฮอดตรุษจีนค่อยไปเอา
เอ
ช่วงหน้าเขาได้กินเหล้าขาวเด้อ
อวิวสวยๆงามพี่น้อง
เขาซื้อมาว่าบักเผิงบ่ได้ยากเด้
เขามันคอหงไหม
วิวสวยๆงามพี่น้อง
บักเผิงเหี่ยวลีมาให้
งามยัง
กูย้ำมันมาก้อนเงินบอกนะ
แมนอยู่
ก็จะบอกจะพึ่งมาตัว
กูบอกมันมาภาคนี่กูมีหน้ากว้างให้หน้าผ่านให้อยู่
นี่แหละครับผมไป ไปไปไป ไปพอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
เงินออกก่อนค่อยมา